ชี้เป้าพื้นที่สีแดงรับมือฝนตกหนักถึงหนักมากค่ำนี้ถึงพรุ่งนี้สทนช.ประกาศจังหวัดเสี่ยงเฝ้าระวังน้ำท่วมวันนี้ถึง 9 กันยายน สวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงเย็นของวันพฤหัสบดีที่ 5 กันยายน 2567 มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ต่างประเทศกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ จากการอัปเดตสถานการณ์อุทกภัยล่าสุดบริเวณประเทศไทยของเรายังคงเกิดเหตุอุทกภัยใน 7 จังหวัด ซึ่งภาพรวมบ้านเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง คลิปนี้เราจะไปร่วมติดตามดูกันว่าในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้พื้นที่ใดจังหวัดใดจะเป็นพื้นที่เสี่ยงรับมือฝนตกหนักถึงหนักมากกันบ้างนอกจากนี้จะไปติดตามประกาศแจ้งเตือนจากสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.ว่าตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 9 กันยายนพื้นที่ใดจะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยต้องเตรียมตัวรับมือกับน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มและระดับน้ำล้นตลิ่งกันบ้างไปติดตามรายงานสภาพอากาศพร้อมกันค่ะขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมินขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ส่วนประกาศแจ้งเตือนจากสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.เรื่องให้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 9 กันยายนซึ่งพบว่าจะมีพื้นที่เสี่ยงต้องเฝ้าระวังดังนี้ 1. พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มและบริเวณชุมชนเมืองที่เกิดน้ำท่วมขังอยู่เป็นประจำเนื่องจากการระบายน้ำไม่ทันได้แก่บริเวณจังหวัดตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ อุบลราชธานี นครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง และสตูล 2. ให้เฝ้าระวังอ่างเก็บน้ำขนาดกลางและขนาดเล็กที่มีปริมาณน้ำมากกว่า80%โดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่รับน้ำท้ายเขื่อน 3. เฝ้าระวังระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลันและระดับน้ำล้นตลิ่งและน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำบริเวณแม่น้ำสายหลักและลำน้ำสาขาของแม่น้ำยมแม่น้ำแควน้อยแม่น้ำจันทบุรีแม่น้ำตราดแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณคลองโผงเพงจังหวัดอ่างทองคลองบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและแม่น้ำน้อยตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาตำบลลาดชิดตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยตามประกาศแจ้งเตือนติดตามสถานการณ์และเฝ้าระวังอันตรายที่อาจเกิดขึ้นรวมถึงผลกระทบที่อาจสร้างความเสียหายนะคะหวังว่าข้อมูลข่าวสารต่างๆที่เราได้รวบรวมนำมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านจะเป็นประโยชน์เพื่อให้นำไปปรับใช้เป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือกับลักษณะอากาศในแต่ละพื้นที่ที่มีความแตกต่างกันเพื่อลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นและก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดซึ่งจากการติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่องพบว่าบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากอย่างต่อเนื่องจากหลายสาเหตุปัจจัยไม่ว่าจะเป็นร่องมรสุมที่ยังคงพาดผ่านในบริเวณตอนกลางของประเทศประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงถึงแรงอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ปัจจัยเสริมสำคัญนั่นคือพายุไต้ฝุ่นยางิที่ยังคงหมุนวนอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนมีศูนย์กลางอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของเกาะไหหลำล่าสุดมีความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางประมาณ 195 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกอย่างช้าๆคาดว่าจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำประเทศจีนและจะขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ 6-7 กันยายนนะคะในขณะที่ยังคงทวีกำลังแรงขึ้นจึงส่งผลเหนี่ยวนำดึงดูดทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรามีกำลังแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องถือเป็นปัจจัยเสริมค่ะที่ทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนเพิ่มขึ้นแต่เมื่อพายุไต้ฝุ่นยางิเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งจะอ่อนกำลังลงตามลำดับในขณะที่อ่อนกำลังลงมวลความชื้นที่สะสมมาจะแตกสลายตัวออกและแผ่อิทธิพลเข้าปกคลุมทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากและจะมีลมกระโชกแรงบางแห่งในช่วงวันที่ 7-8 กันยายน 2567 พ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยต่างๆให้ติดตามสถานการณ์เฝ้าระวังรวมทั้งติดตามประกาศแจ้งเตือนจากทางหน่วยงานราชการอย่างใกล้ชิดแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดอัปเดตแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปถัดไปนะคะเมื่อกลับมาติดตามโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าในช่วงค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคตะวันออกก็มีโอกาสเกิดฝนตกหนักบางแห่งเนื่องจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยเมื่อดูโมเดลควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่าในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำของวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวปกคลุมในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้โดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมส่วนในช่วงค่ำจนถึงช่วงดึกยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนภาคตะวันออกและภาคใต้ บางพื้นที่จะมีฝนตกต่อเนื่องจนถึงช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้ ส่วนมากในบริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกตอนล่าง แถวจังหวัดจันทบุรีและตราด รวมถึงภาคใต้ฝั่งตะวันตก หลังจากนั้นในช่วงบ่ายของวันที่ 6 กันยายน บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันออกและตอนล่างของภาค ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนฟ้าคะนอง กับมีฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่ง โดยจะมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในขณะที่ช่วงเย็นกลุ่มฝนจะแผ่กระจายตัวเพิ่มมากขึ้น เข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยในบริเวณภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในช่วงเวลาดังกล่าว หลังจากนั้นในช่วงค่ำจนถึงช่วงดึกกลุ่มฝนจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางทางด้านทิศตะวันออก ภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกตอนล่างและภาคใต้ฝั่งตะวันตก จากสาเหตุปัจจัยดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา ลำปาง น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 37 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี และกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ระยะนี้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทย และทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรง ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง โดยเฉพาะเรือเล็ก บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ พื้นที่ราบลุ่ม พื้นที่ลาดเชิงเขาไกลทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ชุมชนเมือง พื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ ยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก เมื่อติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้า ประกอบกับประกาศแจ้งเตือนจากทางสทนช.เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ